ใน timing ที่คุณเคยเปิดได้ห้าดาวมาก่อน
ใช่
ถ้าคุณตอนตู้ใหม่มาแล้วคุณกดในเวลาไล่เลี่ยกับเวลาเดิมที่คุณเคยได้อะ
เวลาเดียวเดียว เออใช่
โอกาสมันก็จะได้ตรงนั้นมากขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งอันนี้แปลกใจตรงที่ว่าไอโฮกุไซที่ผมกดถึง เอ็น พี หก อ่ะ มีประมาณเอ็น
เออ
พี สี่ เอ็น พี สาม เอ็น พี สี่ อ่ะที่ผมใช้วิธีนี้แล้วได้ผล แต่ตอนผมกดหา
อืม
เอ็น พี ห้า วิธีนี้มันไม่ได้ผล
โดนเปลี่ยนมั่ง
เออแปลกแปลกแล้วก็แล้วก็ปีที่แล้วอีเวนต์ว่ายน้ำนะครับ ที่ผมเอ่อ ผมกด อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ขิงนะ อันนี้แค่แบบเออมันก็เป็นจังหวะตรงนั้นจริงๆก็คือ
เออๆก็ ก็ใช่ ๆบางจังหวะจริง
ผมกด
ๆ อืม
ผมกดเอ่อ Lady Avalon กับไอตัวที่ไอ้นั่นอะไรนะสกาฮาว่ายน้ำนะ
อืม
ได้ในช่วงเวลาไล่ๆกันแต่คนละวัน อืม
อืม
แล้วไอในขณะเดียวกัน ตอนที่ไอ้นั่นน่ะอิบุกิว่ายน้ำลงตู้อ่ะแม่งไม่มาแม่งไม่ได้มาตอนเย็น
อืม
แต่แม่งมาตอนกลางวัน แล้วผมกดแบบสองร้อยสามร้อยเม็ดแม่งไม่ออกเลยเว้ย
อืม
แต่หลังจากนั้นน่ะ
อืม
หลังจากหลังจากกลับจากงานคอมิเกะแล้วกลับมาที่บ้านที่โอซาก้า แล้วผมก็มากดตอนเย็นๆค่ำๆเหมือนเวลาเดิมอ่ะ
อืม เวลาเดิมเออ
ไอ้เหี้ยออกเฉย ออกเฉย
อืม
เออ
อืม
ซึ่งก็เลยแบบอืม
ก็คิด
หรือเป็น
เออก็ ก็ ก็ตอนแรกนึกว่าบังเอิญ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ ก็เลยถือเป็นเคล็ด แต่ว่าถ้าเกิดบอลเล่าว่า เพื่อนบอลเล่าให้ฟัง Programmer เป็นอย่างงี้ เฮ้ย กูว่าเป็นไปได้ เรื่องเวลาการกด
เออคือ คือโปรแกรมเมอร์คือเขาบอกว่า อันนั้นน่ะมันอาจจะเป็นแบบในแง่ที่ว่าแบบคุณคืองี้ มันมีมันมีเกมเกมหนึ่งก็คือเอ่อ
อืม
Dynasty Warrior ภาคหก
อืม
นะครับเอ่อเดี๋ยวผมขอภาพประกอบไว้หน่อยแล้วกันนะ
อืม อืม
ตอนที่อ่าตอนที่ตัดคลิปจะได้แบบว่ารู้ว่าเราคุยเรื่องนี้อยู่
ได้
นะ
อา เดี๋ยวตรงนี้ผมเสริมไป ถ้าเกิดแต่เกม
อืม
ค อีกค่ายหนึ่งมันก็จะมีอะไรแปลก ๆ อย่าง Bandai Namco เนี่ย ถ้าคุณเล่น Dragon Ball ถ้าเกิดดูใน
อืม อืม
ดูในบอร์ดเขาจะแนะนำว่าให้กด อะไรนะ ให้กด Friend Point และได้ดาวต่ำ
อืม
ๆ
อืมอืมอืม
จนดาวแบบดาวต่ำที่สุดเยอะ ๆ เลย แล้วค่อยไปกดตู้ที่คุณอยากได้ แล้วกดโอกาสได้ ห้า ดาวจะสูงขึ้น เพราะเกมมันใช้ ช วิธีเฉลี่ย
อ่า
อา
คือ
นะครับ
อืมคือคือที่ผมจะสื่อคือเอ่อหลักการนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันมีมันมีส่วนต่อในทางในทาง programming นะก็คือเอ่อเกม Dynasty Warrior ภาคภาคหกนะครับ
การกด เวลา อืม
อ่ะผมแปะหน้าตาเกมไว้ก่อนว่ามันคือเกมสามก๊กมูโซแหละนะ
อืม อืม
คืออันนี้ภาพจาก GameSpot นะฮะขอจิกมานะครับขอบคุณครับอ่ะ
อืม อืม <laughs>
คือในเกมนี้เนี่ยม้าที่เราจะขี่อ่ะเออ
อา
มันจะเก็บได้แบบสุ่มเว้ยเออคือเวลาแบบลุยในด่านอ่ะมันจะแบบเก็บ
อ๋อ
item ที่เป็นอานม้ามาได้แล้วพอแบบจบด่านปุ๊บอ่ะมันจะสรุปออกมาว่าไอ้ม้าไอ้อานม้าที่เราเก็บมาเนี่ยเป็นม้าประเภทไหน
อืม
ซึ่งก็จะแบบมีแบบม้าอะไรนะไอ้ม้าสีดำม้าสีขาวม้าสีน้ำตาล
อืม
blah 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 แล้วค่า
อืม
stat ของม้าจะไม่เท่ากันจะแตกต่างกันไปเว้ย
อืม ม้ากาชาอา
อ่าม้ากาชาแล้วทีนี้ในเกมเนี่ยมันจะมีม้าสามชนิดที่เป็นแบบม้าม้าพรีเมียมอืม
อา
เป็นม้าขาวของเล่าปี่
ม้า ห้าดาว
อ่าม้าห้าดาว
ม้าเอส เอส อาร์
ไม่ต้องบอกม้าสี่ดาวกับม้าห้าดาวเออต้องเรียกงี้
อา
ม้าสี่ดาวคือเป็นม้าสีขาวของเล่าปี่แล้วก็ม้าสีดำของโจโฉอืม
อา อืม อืม
ซึ่งสีม้าสีดำกับสีขาวเนี่ย stat จะค่อนข้างสูงวิ่งเร็วชนชนทหารถือโล่ได้อ่าแต่ยังไม่สุดนะแล้วก็จะมีแบบม้า
อืม
เอส เอส อาร์ ห้าดาวคือม้าม้าแดงม้าเซ็กเทาของลิโป้อ่า
อืม
ซึ่งไอ้ม้าม้าม้าลี้ลับสี่ดาวห้าดาวเนี่ย
นาดิ
ได้ยากมากนะครับก็คือแบบโหมึงต้องสุ่มไปเมื่อรู้คือถ้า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 ที่ผมจำได้คือผมเล่นจนจบเกมจนแบบจบเนื้อเรื่องไปแล้วอ่ะผมหาเจอแค่แบบแค่ได้แค่ม้าไอ้ม้าขาวกับม้าดำของเล่าปี่โจโฉแค่นั้นแต่แบบไม่เชื่อม้าม้าลิโป้อยู่ไหนวะมันมันทำไมมันไม่
<chuckles> อืม
drop วะอะไรเงี้ยสุดท้ายผมไปหาข้อมูลว่าแบบทำยังไงถึงจะ drop ได้แม่งมีสูตรในการตั้งเวลาเครื่องเพลย์สองเว้ย
อา โอ้โฮ
ให้คุณเปลี่ยนให้คุณเปลี่ยนวันเวลาเครื่องเพย์สองเป็นวันเวลาที่กำหนดตรงนี้แล้วคุณตั้งไว้ปุ๊บให้คุณเข้าที่ด่านนี้แล้วคุณรีบเคลียร์ด่านนี้ในเวลาจุดจุดจุดนาทีแล้ว item อันมาที่คุณเก็บได้แม่งจะเป็นม้าเซ็กเทาซึ่งผมลองครั้งเดียวปุ๊บไอ้เชี่ยเซ็กเทามาจริง
ถ้าบอลไม่รู้ ไม่ไปกด เอ่อ ไม่ไปกดดูว่ามันวิธีออกเป็นยังไง บอลเล่นเองมันจะออกมาเปล่า? เออ
ออกแต่ว่าสุ่มไม่ไม่รู้เมื่อเมื่อแล้วก็สุ่มแบบคือผมอย่างที่ผมบอกคือเล่นจนจบเกมแล้วแม่งยังไม่ได้อะแปลว่าแบบ
อา อา
ก็คือ
แบบว่าบ โอกาสยากมาก
ยากมากโอกาสยากมากนะครับแต่ว่ามันแต่ทีนี้เอ่อมีสูตรในการที่หาเซ็กเทาได้โดยตั้งเวลาเครื่องแล้วไปเล่นด่านนั้นแล้วให้จบภายในเวลาจุดๆๆเท่านี้ปุ๊บเนี่ยและแม่งออกทันทีเนี่ยผมเลยคิดว่าในทาง
อา
programming ก็คือมันประมาณว่ามันเป็นจังหวะที่จังหวะที่วันเวลานั้นเล่นแล้วคนเขาได้คนเขาได้ไอได้เซ็กเทาในจังหวะเวลานั้นเขาก็เลยเก็บเวลานั้นน่ะเป็น
เล่นกับเวลา อืม
record ไว้ว่าเฮ้ยกูเล่นในเวลานี้แล้วกูผ่านด่านนี้ในเวลานี้แล้วแม่งออกแล้วให้คุณตั้งเวลาตามเดียวกันปุ๊บอ่ะแม่งก็ได้ได้เลยก็คือแปลว่ามันเป็นจังหวะที่เวลามันสุ่มออกมาแล้วมันให้ออกตัวแลตรงนั้นพอดีอืม
อืม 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 อืม
มันก็เลยแบบเฮ้ย Fate Grand Order หรือเกมกาชาอื่นอาจจะมีอาจจะเฉยๆนะถึงบอกว่าเราไม่มีทางรู้เลยเว้ยว่ามันเป็นไปได้ยังไงแล้วยิ่งไอ้ Dynasty Warrior หกอ่ะมันคือเกมออฟไลน์
อืม
เกมออฟไลน์คือ
อ๋อ เทียบไม่ได้
เกมออฟไลน์คือทุกอย่างแม่งตายตัวถูกป่ะ
อืม
เพราะมันเล่นเกมจากแผ่นถูกไหมดังนั้นน่ะ
ใช่
programming ที่มันใส่ไว้ในแผ่นน่ะมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็น the must ไปแล้วซึ่งมันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้เออดังนั้น
อืม อืมแต่กาชามันไม่ใช่
สูตรที่เขียนออกมามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่เกมกาชาหรือเกมออนไลน์ฮะ
อืม
ค่าค่าทุกอย่างการตั้งค่าทุกอย่างมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อเมื่อเกมมีอัปเดต อืม
ใช่
ดังนั้นมันเลยไม่มีการเขียนเขียนสูตรอย่างตายตัวว่าคุณต้องทำสูตรไหนคุณต้องไปสายมูเวลายังไงถึงจะได้มันไม่มีอืม
จริง ๆ
นะครับ นั่นแหละ นะนี่ก็คือเป็นความรู้เสริมว่าว่ามันมีมันมีจริงๆในเรื่องของการแบบว่าวันเวลาที่เหมาะสมในการได้ได้ตัวแรมันไม่ใช่แบบสายมูซะทีเดียวแต่มันเป็นเชิงเรื่องเชิง programming ด้วยแต่ว่าสำหรับ Fate บอกไม่ได้นะครับไม่รู้เหมือนกัน
อา
นะ
อืม
แต่ก็ไปลองดูไปลองดูเอาแต่ว่าผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะก็คือถ้าผมอะอันนี้นะในฐานะที่เล่นมาสี่ปีกว่านะ เอ่อ
อา
ถ้าผมกดไปเกินอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ด แล้วแม่งไม่มีอะไรออกมาจริงๆอ่ะผมหยุดเลยเว้ย หมายถึงไม่ไม่ใช่เลิกเล่นนะหมายถึงว่า
อืมกดใจได้ อืมหมายถึงว่าไม่ไม่กดต่อตัดใจให้เป็น
หยุดเลยคือแปลว่า แปล แปลว่า timing ที่เรากดตรงนั้นน่ะแม่งไม่ตรงจังหวะของที่เกมแม่งจะสุ่มตัวดีมาให้เราแล้ว ดังนั้นถ้ากดตรงนั้นไปอ่ะโอกาสที่จะได้คือแม่ง
อืม
เราจะเสียเสียเสียทรัพยากรมหาศาลแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรอยู่ดีดังนั้นคือ
เฮ้ย
ผมถ้าถ้าร้อยห้าสิบเมตรแล้วไม่ออกผมหยุดแล้วก็ถ้าอยากจะกดจริงๆไปกดวันอื่นเวลาอื่น
อืม
แทนอืม
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องวันเวลาด้วยแหละ คือถ้าตัดใจเป็น คุณจะไม่ล้มละลาย
อ่า
คือกดตั้ง
ถูกต้อง
ตั้งงบกับตัวเอง คือตั้งแล้ว แล้วต้องมีวินัยกับมัน อาจจะเป็น ร้อยห้าสิบ อาจจะเป็น สามร้อย
อืม
หรือแม้แต่ ไม่อยากการันตีอะ อา ๆ สัก หกร้อย อะไรอย่างเงี้ย หกร้อย สูงสุดแล้ว ถ้า ถ้าเกิดมันเกิด กดเกิน หกร้อย มันก็ควรจะถึง เก้าร้อย อะ
อืม
<chuckles> เออ แต่ว่าถ้าตั้ง ตั้งไว้กับตัวเองแล้วไม่ ไม่ ไม่มีอารมณ์กับมัน มันเราจะประหยัดเพชรไปได้เยอะ
อ่าอ่าอ่า นะประมาณนั้น
เออๆๆ
อืม
ถือว่าเป็นวิธีที่ดี เออ อย่าง อย่างบอล ร้อยห้าสิบ ถือว่าตั้งต่ำมาก ก็ถือว่าดี มันจะได้ประหยัดเพชรเยอะ
เพราะว่า
ๆ
เพราะว่า เอ่อ ยังไงดี คือก่อนหน้านั้นผมตั้งไว้แบบนั้นเพราะว่าผมจะอั้นเพชรไว้เพื่อกดโฮกุไซตัว main ผมไงเออเพื่อแบบเออจะเอา เอ็น พี หกอะไรเงี้ยเพื่อแบบ มาอัพทุกอย่างให้เต็มไงแต่ตอนนี้เนี่ย
<chuckles> ตั้งตั้งไว้เก้าร้อย ปุ๊บ มันก็ได้อยู่แล้ว มึงการันตี เก้าร้อย <chuckles> อ๋อ
เออแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าครบหมดแล้วไงเราก็เลยแบบเออบางตู้คือมีมีก่อนหน้านี้ผมเสียไปร้อยแปดสิบเม็ดกับตู้ไอ้นั่นอะไรนะ
อา
ไอ้ตัว
มีแค่ มี มีแถมมา หนึ่ง ร้อยห้า ตั้งเป้าไว้ ร้อยห้าสิบ มีแถมมาหนึ่ง
เออแบบว่าไอ้เชี่ยอีกสักทีนึงหน่อยนะ
ติดปลายนวม เออแล้วก็ไม่ได้
อ่าไม่ออก ไม่ดออกหวยมันก็คือแบบ
เออ
อันนั้นก็คือ เป็นร้อยร้อยแปดสิบเมตรที่เสียดายมากตอนนั้นรู้สึกน่าจะเป็นอีปีนี้เองอีเวนต์ไอ้นั่นน่ะ
อา อืม
อีเวนต์ปราสาทอิริยาที่เป็นตัวละครเป็นไอ้นั่นน่ะเป็นไอ้หุ่น
อา
หุ่นกระบอกแมงมุมอะไรสักอย่างอันนั้นน่ะผมลืมชื่อไปแล้วขออภัยนะครับผมทำคอนเทนต์ลงเพจไปเองด้วยนะลืมชื่อเองแล้วอืม
อืม
อันนั้นก็อันนั้นร้อยแปดสิบเมตรเว้ยไม่ออกไอ้เชี่ยแล้ว <laughs> แล้วอันนี้ไม่ไม่ได้ว่ากันนะเว้ยผมลงคอนเทนต์อันนั้นไปปุ๊บแล้วก็แล้วก็มีในเมนต์ในหน้าในเพจหรือใน community ไม่รู้ผมว่าโอ้ผมกดสามสิบเมตรออกเลยครับอะไรเงี้ย
<laughs>
จ้าจ้าไม่ได้ว่ากันไม่ว่ากันนะครับก็นั่นแหละ นะเออ
เออ มันนั่นน่ะ เล่นครั้งแรกผมกดไลโคได้แบบโพสต์หน้าเฟซแม่งเห็นโซมามากดกู
ครับ
<chuckles>
แล้วก็อันนี้อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะเว้ยไอการที่แบบว่า
ขอโทษครับโซมะ
คุณกดกาชาแล้วคุณแบบฟึกมันต้องกดต่ออีกหน่อยอะ
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่แบบ พวกคาสิโนพวกพวกแบบ
อืม
วง วงการพนันน่ะมันใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้เออเพราะว่า
ไม่ไป <unintelligible> พอพูดถึงเฟซแม่งไปถึงนู่น <chuckles> ไปถึงสล็อต <chuckles>
เพราะว่าเพราะว่าแบบไม่ว กาชากับการพนันคือคือสิ่งเดียวกันก็คือแบบมัน
ใช่ ๆมันคือการพนันใช่ อืม
มันคือการเอาเอาทรัพย์สินไปการแบบเสี่ยงดวงออกมาแล้วแล้วมันมีวิธีในการที่ทำให้คุณแบบว่าไอ้เชี่ยอีกหน่อยน่าอะไรเงี้ยแบบ ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ง ไอ้รอบหน้ามันต้องได้น่าอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าบางครั้งมันเคยมีแบบเคสที่แบบว่าเอ้ยเราลงไปร้อยร้อยเมตรแล้วแบบไปเชื่อเอ้ยเก้าสิบเมตรแล้วแม่งไม่อยากกดต่อเลยว่ะแต่แบบมันกดกดอีกทีแล้วกันพอกดกดอีกสามสิบเมตรปุ๊บไอ้เชี่ยอันแรกมาปุ๊บวงลุ้งมาเลยอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันก็จะเกิดเราเราจะเกิดความจำแล้วยิ่งเราจะจำกับประสบการณ์ดีๆเป็นพิเศษถูกปะ เราก็เลยจะมีความทรงจำว่าแบบ
อืม Endorphin อะไรอย่างงี้ ใช่เปล่า เวลามันออกแล้ว โอ้โฮแม่ง
เออ
เรามีความ
เราก็จะจำได้ว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นเราแบบเราจำได้ว่ากดอีกทีนึงมันออกนี่หว่างั้นเราไปอีกนิดนึงแล้วกันนะอะไรเงี้ย ซึ่ง นี่คือความชั่วร้ายของเกมกาชาเกมพักการพนันครับนะ
กาชา <chuckles> แต่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นคุณโกงไม่ได้นะ มันมีโอตาคุนี่ถ้าแม่งออกไม่ตรงเรตนี่แม่งเตรียมงัดฟ้องศาลนะเว้ย ไม่ได้นะเว้ย
เออเออเออประมาณนั้นนะครับ
อย่ามีเรื่องกับโอตาคุญี่ปุ่นนะมึง
เออก็นั่นแหละครับ